สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็ขอมาพบกับเรื่องสุวรรณสาม สำหรับวันนี้เห็นจะต้องจบกันสักที เพราะเรื่องสุวรรณสามนี้พูดกันมาหลายวาระแล้วและเรื่องก็ไม่ยาวนัก ก่อนที่จะพูดอะไรต่อไปก็จงอย่าลืม ว่าเรื่องสุวรรณสามเนี่ยมีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งหนึ่งความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา สองใช้วาจาเป็นที่รักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยวาจาคือวาจาเป็นที่รัก สองประการนี้มีเสน่ห์ แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกตัญญูรู้คุณ ก็จงอย่ารู้คุณแต่เฉพาะบิดามารดา ท่านผู้ใดก็ดีถ้าเป็นผู้มีคุณกับเรา ให้ข้าวแม้แต่ก้อนเดียว ให้น้ำแม้แต่ดื่มอึกอึกเดียว ก็จงคิดว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณ เราแสดงความรักตอบ แสดงความปรารถนาดีตอบ ว่าดีกับเขาเขาก็ดีกับเรา อย่างพระราชานี่ หากว่าท่านถือว่าท่านเป็นพระราชา เมื่อท่านยิงสุวรรณสามลงไปแล้วถ้าเป็นคนใจเลว เขาจะปล่อยทิ้งให้ตายไม่สนใจกับคนแก่ทั้งสองก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิด คนที่จะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่จับได้เท่านั้น ถ้าหน้าที่ยังจับไม่ได้ไม่ก็ไม่สามารถจะลงโทษได้ก็ถือว่าไม่ผิดนี่ลักษณะของคนเลว แต่ว่าลักษณะของคนดีของพระราชาก็เป็นที่ประทับใจ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงเอาแนะเอาพยายาม เอาข้อวัดปฏิบัติคือความดีของทั้งสามฝ่าย คือของพระราชาของสุวรรณสามและของบิดามารดา อย่างท่านบิดามารดาของสุวรรณสามก็เช่นเดียวกัน เมื่อทราบข่าวว่าพระราชาฆ่าลูกชายของตัวตาย ถ้าจะโกรธจะเกลี้ยวจะด่าจะว่าพระราชาก็ไม่ได้เคยมีประโยชน์ ดีไม่ดีพระราชาก็ถือว่าเป็นพระราชา ถ้าจะฆ่าตายซะในป่าก็หมดเรื่อง แต่ว่าท่านทั้งสองก็ระงับอารมณ์ทั้งทั้งที่มีความรักทั้งที่มีความเสียใจ กราบเช้าเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับ เมื่อพระราชาคิดว่าบอกว่าจะขอปฏิบัติท่านก็ยังพูดโดยมัญญาต ในฐานะที่ตนเป็นคนธรรมดาคือเป็นราษฎรเต็มขั้น ว่าขอพระราชากรุณาเพียงนำไปหาลูกตอนนั้นการที่รับการปฏิบัติไม่เป็นการสมควร นี่อปจายนกรรมกรรมเป็นก็ อปจายนกรรมคือทำเป็นเครื่องอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นของดี อาการอย่างนี้เขาเรียกกันว่าลัทธิสวรรค์ ลัทธิสวรรค์นั้นมันไม่หมายความมันต้องไปอยู่บนสวรรค์เป็นมนุษย์นี่แหละไอ้สวรรค์นี่แปลว่าความสุขใจ ทำให้ใจเป็นสุขทำให้กายเป็นสุขสวรรค์ชาติหน้าไม่ต้องไปพูดกัน ที่วันนี้มาพูดถึงลัทธิสวรรค์ก็เพราะว่าได้รับหนังสือฉบับหนึ่ง เขาบอกว่าอาตมาเนี่ยเป็นเจ้าของลัทธิสวรรค์ พออ่านหนังสือฉบับนั้นเข้ามาแล้วก็ดีใจ ว่าไม่คิดเลยว่าในชาตินี้จะมีความสามารถสร้างลัทธิสวรรค์ให้เกิดขึ้นมาได้ แต่ถ้าคนอื่นอ่านแล้วเขาอาจจะโมโหคนที่เขียน แต่ความจริงอาตมาดีใจมากที่ท่านผู้นั้นอุตส่าห์ยกย่องสรรเสริญ ว่าคนธรรมดาธรรมดาที่มีความดีไม่มี หรือมีไม่มากสามารถสร้างลัทธิสวรรค์คือความสบายใจให้เกิดกับคนได้ แต่ความจริงความสบายใจที่สร้างเวลานี้ก็หนึ่งธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประการที่สองหาทางบอกกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ช่วยกันหาเสื้อหาผ้าหาข้าวสารหายารักษาโรคหาการแนะนำ ไปไปให้ให้ความสุขกับบุคคลทั้งหลายเขาจะอยู่แดนไกลแสนไกลประการใดก็ตามที อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรเราก็ไปถึงกัน อย่างนี้อาตมาก็คืออยากจะเรียกว่าลัทธิสวรรค์เหมือนกัน เพราะท่านผู้นั้นมีความทุกข์ พวกเราสร้างให้ท่านมีความสุข ท่านที่เขียนบอกว่าอาตมาใช้ลัทธิสวรรค์นะขอขอบคุณ แต่ความจริงไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่คิดไว้แต่เพียงว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราเป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกัน ท่านจะเป็นไทยหรือท่านจะเป็นเทศไม่ได้มีความสำคัญคิดว่าอย่างเดียว ว่าเรารักกันนะมันมีความสุข ท่านมีความทุกข์เราช่วยให้ท่านมีความสุข แต่ว่าเรามีความทุกข์มั่งบางทีความดีอันนี้จะตอบสนองเราบ้าง ด้วยการเมตตาปราณีจากท่าน มีความจริงที่ทำไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดได้อย่างเดียวว่าขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีแสนดี ช่วยทั้งแรงกายแรงทรัพย์แรงปัญญาและแรงพาหนะ ที่ก็บอกว่าอาตมามีรถยนต์ใหญ่ๆไปสอนคนที่ไหนในความจริงไม่ใช่ส่วนตัว เป็นรถยนต์ที่ท่านนั้นหลายมีความเมตตาปราณีให้ยืมใช้เท่านั้น สมบัติส่วนตัวไม่มีไม่ได้ผ้านุ่งผ้าห่มยังต้องอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทสงเคราะห์ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าเช่ารถ ไปบรรทุกของไปแจก รถเล็กๆติดตาม สามสี่ คันไม่คิดคิดแต่เพียงรถเช่าใหญ่ๆวันละ เจ็ดพัน บาทมันไม่ไหว จึงพากันสละทรัพย์สินของท่านนำรถมาให้ใช้นะไม่ใช่ให้เลย เอามาให้ใช้โดยไม่คิดค่าเช่าค่าออนอะไรทั้งหมด ดีไม่ดียังกองบัญชาการทหารสูงสุด ให้ทั้งรถใช้ให้ทั้งน้ำมันให้คนงานเสร็จ ยิ่งกรปกลางนี่ขอรถกี่คันก็ให้มาทันที นี่จัดว่าเป็นความดีร่วมกันทั้งบรรดาท่านสาธุชนทุกท่านและทางรัฐบาลทั้งพระบาทสมเด็จเจ้าหัวหน่วยราชการทหารตำรวจ ร่วมมือกันอย่างดีอย่างนี้จะเรียกว่าลัทธิสวรรค์ได้หรือยังขอขอบคุณท่าน ที่กรุณาเขียนประกาศบัญชาชาติทราบว่าอาตมาสร้างลัทธิสวรรค์ขอขอบคุณแต่ความจริงไม่ได้เคยคิด ว่าลัทธินี้จะเป็นลัทธิสวรรค์แต่ท่านให้สัญญาอย่างนี้ก็ต้องขอตามใจท่านเพราะท่านมีความหวังดี ต่อนนี้ไปเรื่องสุวรรณสามเรือนน้อยขอเล่ากันต่อไป เป็นอันว่าพระราชาทรงแสดงความเมตตาความนอบน้อมและความเคารพ รับที่จะฟัง ธรรมจรรยาที่สุวรรณสามแนะนำมาเรื่องธรรมจรรยาเมื่อสมัยเด็กๆเวลาเรียนชั้นประถมก็มีธรรมจรรยาให้แล้วก็มีพลเมืองดีให้ สมัยนั้นเด็กๆมีความประพฤติปฏิบัติดีกันมาก แต่เวลานี้รู้สึกว่าความเจริญมันมากเกินไป ธรรมจรรยาและพลเมืองดีก็หายไป จึงได้เหลือแต่เพียงว่าธรรมบรรลัยและพลเมืองร้ายมากขึ้น ความอกตัญญูไม่รู้คุณมีมากขึ้น ความทำลายการอาการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำลายความสามัคคีมีมากขึ้น น่าเสียดายหนังสือสองเล่ม คือธรรมจรรยาและพลเมืองดี ถ้าหากว่ามีหนังสือพลเมืองดี อย่างแต่ก่อนพลเมืองร้ายก็มีน้อย ถ้ามีธรรมจรรยาจรรยาแปลว่าความประพฤติคือประพฤติในความดี เนี่ยเมื่อทุกคนศึกษาความประพฤติในด้านความดีมากความประพฤติชั่วมันก็น้อยลงไป ขอบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายและบรรดาท่านผู้รับฟัง คิดว่าธรรมจรรยาคือความประพฤติดีแนวทางปฏิบัติในด้านความดี หนังสือพลเมืองดีทั้งสองรายการนี้ควรจะมีต่อไปหรือไม่ หนังสือพลเมืองดีมีมากอ่านกันตั้งแต่เด็กมันซึมเข้าในใจพลเมืองร้ายก็มีน้อย ธรรมจรรยาศึกษามาตั้งแต่เด็กซึมเข้าไปในใจความประพฤติชั่วก็มีน้อย สมัยนั้นเรือนจำหานักโทษได้ยากเวลานี้เรือนจำสร้างมากเท่าไรก็ไม่พอกับคนที่ต้องติดคุกติดตาราง มาคุยกันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าว่าบุคคลที่ทำลายไม่ดี หรือว่าคนคนทำลายหนังสือเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเขาไม่ดี คือท่านเป็นอะไรมีเป็นด็อกเป็นต๊อกอะไรก็ไม่ทราบละ เพราะท่านมีความรู้มากท่านยังเห็นว่าของที่มันจะมีความสุขเป็นของไม่ดีเผาไฟทิ้งเสียหมด จึงปรากฏว่าชาติเรามีแต่ความเร่าร้อน มันเป็นการถึงเวลาถึงสมัย เป็นอันว่าสุวรรณสามบัณฑิต จึงถวายโอกาส จึงถวายโอวาทคือธรรมจริยากับพระราชาว่าข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงทรงประพฤติดีประพฤติชอบ ในพระชนกและชนนีคือในพ่อกับแม่ และบรรดามิตรสหายทั้งหลาย อำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายไพร่พลทั้งหลายและบรรดาชาวบ้านทั้งหมด ชาวนิคมชาวเมืองชาวชนบท สมณพราหมณ์ และจงเป็นผู้ประพฤติดีประพฤติชอบกับบรรดาเนื้อนกเถิด เมื่อพระองค์ประพฤติดีความประพฤติชอบดังนี้แล้ว พระองค์ก็จะทรงเสด็จไปสู่สวรรค์คือมีความสุขใจ หมายความว่าถ้าหากว่าพระราชานะมีความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่ คนที่มีความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นคนไม่อดตาย เมื่อเขาทราบว่าเรามีความกตัญญูรู้คุณกับพ่อกับแม่เขาแล้วไปไหนก็มีแต่คนรัก ใครเขาจะสงเคราะห์อนุเคราะห์เขาก็เต็มใจคิดว่าเขาคนดีมารู้ว่าเราดี เขาคิดว่าแต่เขาสงเคราะห์อนุเคราะห์ในเราเราเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณไม่อกตัญญู คนผู้สงเคราะห์อนุเคราะห์จะมีความสุขใจเขาก็เต็มใจให้ ตรงกันข้ามกับคนจังไรไม่รู้คุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และบิดามารดา และเพื่อนที่รักคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครเขาก็เกลียด สำหรับมิตรเพื่อนสหายเหมือนกันมิตรถ้าเราซื่อสัตย์ต่อเขาเขาก็ซื่อตรงต่อเรา อามาตย์คือคนที่รับ ทำงานเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเรา เราโกงเขาก็โกงเราซื่อเขาก็ซื่อในฐานะที่เรามีอำนาจ ไพร่พลก็เหมือนกันถ้าเรามีความเมตตาปราณีกับเขาเราเป็นคนมีระเบียบเขาก็ต้องเป็นคนมีระเบียบเป็นคนดี ชาวบ้านชาวเมืองชาวนิคมก็เช่นเดียวกัน แม้แต่สัตว์ทั้งหลายแต่หากว่าเรามีเมตตาในเธอเธอก็รักเราดูสุนัขเป็นต้น ต่อไปสุวรรณสามกล่าวต่อไปว่าข้าแต่พระราชา แต่ข้าแต่มหาราชเจ้า พระอินทร์และเทวดาพรหมได้เสวยทิพสมบัติในโลก ก็เพราะมีความประพฤติดีประพฤติชอบนี่แหละ ขอพระองค์จงทรงประพฤติธรรม ด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่ขอลัดในเวลาหน่อยเดียว เมื่อสุวรรณสามกราบทูลสุวรรณสามบัณฑิตกราบทูลแสดงธรรมถวายพระราชาจบแล้ว เมื่อจะถวายโอวาทให้ยิ่งขึ้นไปจึงทรงให้พระราชาสมาทานเบญจศีล เบญจศีลก็คือให้ทรงศีลห้าให้อยู่ในศีลห้า พระราชาสมาทานเบญจศีลแล้วทรงไหว้พระสุวรรณสาม ขอเข้ามาโทษที่ได้ทำให้เดือดร้อนตั้งแต่หลัง แล้วก็เสด็จ กลับเมืองพาราณสี ทรงบำเพ็ญกุศลกิจมีการให้ทานเป็นต้น และก็รักษาศีลครองราชสมบัติโดยชอบธรรม ทั้งนี้เป็นปัจจัยให้เมืองพาราณสีเต็มไปด้วยความสุข คนทุกคนไม่มีความทุกข์เพราะพระราชา เป็นพระราชาผู้ทรงธรรมผู้ทรงธรรม มีความรักในบรรดาประชาชน เมตตาปราณีสงเคราะห์อนุเคราะห์ใครทุกข์ถึงไหนไปถึงนั่น ตั้งใจไปชั่วทุกไปไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เพื่อปรารถนาจะให้บรรดาประชาชนนั้นไหลมีความสุข ความทุกข์ความเหนื่อยยากของพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงคิด ฉะนั้นเมืองนี้จึงกลายเป็นเมืองที่มีแต่ความสุข ไม่มีไม่มีอมิตรคือไม่มีศัตรูทุกคนอยู่กันในความสบาย ฝ่ายสุวรรณสามบัณฑิตมาเลี้ยงดูบิดามารดาแล้วก็บำเพ็ญ ฌานสมาบัติสำเร็จแล้วเมื่อสิ้นชีพตักใส ก็ไปเกิดอยู่บนพรหม อยู่ที่พรหมโลกสำหรับบิดามารดาก็ไปเกิดเป็นพรหมเหมือนกันเพื่อเจริญฌานสมาบัติ สำหรับเรื่องนี้เก็บมาจากโสนสามชาดกคติที่ได้ ก็กล่าวก็ได้กันหนึ่งความเมตตาปราณีเพื่อเมตตากรุณาต่อกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข สองความกตัญญูกตเวทีคือรู้คุณท่านท่านทำแล้วตอบสนองคุณท่านสามความซื่อสัตย์ สี่ความรักระหว่างบิดามารดากับบุตร สำหรับเรื่องนี้วันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอรวบรวม ชุมนุมชาดกสักหน่อยหนึ่งเมื่อหาหนังสือมาได้ ท่านพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเมื่อตรัสเรื่องนี้จบก็ทรงแสดงอริยสัจ เมื่อแสดงอริยสัจจบปรากฏว่าบรรดาพระและบรรดาประชาชนทั้งหลายที่นั่งฟังต่างบรรลุเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปเป็นอันมาก เมื่อจบแล้วองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ประชุมชาดก ว่าพระเจ้ากปิลยักษ์ในเวลานั้น เวลานี้มาเกิดเป็นพระอานนท์ สำหรับ นางเทพธิดาที่วสุนทรี ชาตินี้มาเกิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี สำหรับพระอินทร์ในสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระอนุรุทธ สำหรับบิดา ในสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระมหากัสสป สำหรับมารดาในสมัยนั้นมาเกิดเป็นนางภัททิกาปวิลานี สำหรับสุวรรณสามในสมัยนั้นมาเกิดเป็นตถาคตคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัทและลูกหลานที่รักสำหรับเรื่องสุวรรณสามก็จบแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านสวัสดี